ส่งใจไปซ้อมฝาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนรินทร์พัฒน์บุญยวิรพันธ์นะครับผู้สื่อข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยนะครับวันนี้เป็นตัวแทนของทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทวันนี้อสมทรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้โอกาสต้อนรับฮีโร่เหรียญโอลิมปิกของไทยนะครับรวมถึงทีมงานของสมาคมกีฬายกน้ำหนักไทยทุกท่านที่ต้องบอกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งพวกเขาทำได้4เหรียญนะครับจาก2เหรียญทอง1เหรียญเงินและ1เหรียญทองแดงวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงปัญหาคาใจต่างๆรวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่เชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยน่าจะอยากทราบกันวันนี้ผมไม่ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการเพียงคนเดียวนะครับขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งผู้ดำเนินรายการนะครับคุณสาเรศ ลิ่มกวางมงคลซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยและเป็นอดีตนักฟันดาบทีมชาติไทยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ต้องเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับการได้รับการต้อนรับ เหล่าบรรดาฮีโร่ของแฟนกีฬาชาวไทยในรีโอเกม 2016 วันนี้เราก็จะขอเริ่มต้นด้วยการแนะนำทุกๆท่านก่อนเริ่มจากพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ
คนที่2ครับนาวาตรีหญิง อารีวิรัตถาวรซึ่งเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นอดีตเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมปี 2004 ที่เอเธนเกมส์ครับ คนต่อไปครับเป็นน้องแนนโสภิตา ธนสารครับเหรียญทองเหรียญแรกของไทยในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ครับในรุ่น 48 กิโลกรัมหญิงครับ คนที่ 2 น้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชครับเป็นเหรียญทองในรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงครับ แล้วก็คนต่อมาน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วครับเหรียญเงินในรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงซึ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาหญิงคนแรก ของไทยที่สามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกเกม2สมัยครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหนุ่ม รูปงามแล้วก็สาวๆติดเยอะพอสมควรทีเดียวครับ <laughs> เจ้าดุยสินเพชรกรวยทองครับ เหรียญทองแดงเหรียญประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นนักกีฬายกน้ำหนักไทยคนแรกที่สามารถทำได้ในโอลิมปิกเกมส์ครับในรุ่น 56 กิโลกรัมชายนั่นเองครับแล้วก็ส่วนอีก2คนก็ทำผลงานได้ไม่แพ้กันครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหรียญแต่ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเริ่มจากเจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงศ์ครับจอมพลังหนุ่มในรุ่น 77 กิโลกรัมชายที่สามารถคว้าเหรียญ ขออภัยครับขอ คว้าอันดับ 4 โอลิมปิกเกมเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับในรุ่น94 กิโลกรัมชายครับเจ้าบอมสลัดสุ่มประดิษฐ์ครับทายาทของอดีตจอมพลังทีมชาติไทย ครับก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างมากสำหรับจอมพลังไทยในการเดินทางมาอสมทในวันนี้ครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ เสยอดก่อนละกันครับว่าก่อนเริ่มโอลิมปิกเกมเนี่ยเราได้โควต้ามา 9 เสบอกว่าตั้งเป้าไว้ 7 รุ่นที่จะมีโอกาสคว้าเหรียญแต่เราทำได้มา4เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ในครั้งแรกเนี่ยเราวางไว้ว่า เราต้องการได้ที่นั่งให้มากที่สุดนะฮะ เพื่อที่จะได้ ผู้ฝึกสอนให้มาก
ครับ
เมื่อเราได้9ที่นั่งผู้ฝึกสอนได้5คน ก็เข้าตามแผนเราแล้วนะครับ เรามองเห็นภาพว่าเราต้องการที่จะได้7เหรียญด้วยกัน
ครับ
นะฮะ แต่7เหรียญด้วยกันนั้นน่ะมันต้องมีเหรียญทองด้วย จากการที่วางแผนงานทั้งหมดแล้วขณะนี้ก่อนที่เดินทางเนี่ยเรามองภาพว่าในรุ่น48กิโลกรัมหญิง เราได้คุยจีนว่า จีนเขาจะส่งเด็ก มาแข่งด้วยกับเรา
ครับ
สถิติเท่ากัน ผมบอกว่า เรื่องอะไรจะมาสู้กันนะเพราะว่ารุ่นบวก75กิโลกรัมอะ รัสเซียไม่ได้ส่ง
อืม
ถ้ามาสู้กันนี่ ก็ไม่รู้ใครแพ้ชนะนะ
ครับ
ในสุดจีนก็ไปเอารุ่นบวก 75ปล่อย
อืม
รุ่น 48ให้ก็ไม่มีใครฮะแต่ก็มีอินโดคนเดียวซึ่งก็
10
ถูกเรา ไอ้ ทำลาย ถูกเราได้ชัยชนะมาตลอดนะครับ พอหันมารุ่น58กิโลกรัม ไม่มีไอ้อาเซอร์ไบจัน
ครับ
ก็เหลือไทเปคนเดียว เราเห็นแล้วว่าเราน่าจะได้มี2เหรียญ พอมาถึงรุ่นของปุ๊กลุก
ครับ
รัสเซียดีมากลงไม่ได้ พอใกล้ๆวันแข่ง ไต้หวันออกโดบอีก
ครับ
นะฮะก็แทบไม่มีใครเลย
อืม
พอหันมารุ่น ของกอด เราก็มันสูสี รุ่นของบอมก็สูสีนะ
ครับ
เรามองเป้าว่าน่าจะไป7คน ดังนั้นนักกีฬาเราที่เดินทางนะเราถึงให้ นักสมาคมลงทุนถึง7คนด้วยกัน
ครับ
ลงทุนไปคนอีกคนละ180,000 บาท
อืม
เพิ่มที่นั่งไปเป็น business class
สำหรับนักกีฬาที่มีโอกาสที่จะลุ้นเหรียญอืม
ครับ ส่วน2คนจะเป็นวิทูล วิ่งมูลหรือจะเป็นแต่รัฐเนี่ย2คนเนี่ยไม่มีโอกาสที่ได้เหรียญ
ครับ
ก็นั่ง economy ไป
อืมอันนี้คือ VIP มากเลยสำหรับนักกีฬาที่นั่งอยู่ตรงนี้
แล้วเข้าไปเขาก็มีความพร้อม
อืม
ไปถึงไอ้ริโอวันที่28วันที่31 test เหล็กสตาร์ละ
ครับ
ก็แสดงว่านักกีฬาเราไปเนี่ย ได้นั่งสบายไปต่างๆหลายแหล่เนี่ยมันทำให้ฟื้นเร็ว
อืม
เมื่อฟื้นเร็วเนี่ยการฟิตซ้อมต่างก็ดี เราถือว่าครั้งพอได้มา4เหรียญเนี่ยผมว่ายังมีเหรียญปุ๊กลุกอีกเหรียญหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายนะฮะ ในการดำเนินการนะก็พลาด 2-3 เรื่องด้วยกัน
ครับ
นะเด็กก็ ไม่สามารถจะคุมอารมณ์ได้ สำหรับ อีก2คนก็ได้ที่
ครับ
4ก็ถือว่า ได้เข้าเป้านะฮะ อันดับ1ใน6นะครับแล้วก็ได้มา4เหรียญเราถือว่า ก็เป็นเหรียญสำคัญที่เราได้มานะฮะ ดังนั้นเราถือว่าไอ้50เกิน50ไปเนี่ย การที่สมาคมลงทุนมาเป็นระยะเวลา4ปี หลังจากชอกช้ำระกำใจ นะฮะจากลอนดอนเกม
ครับ
ได้เพียง1เหรียญเงินมาครั้งนี้เราได้2ทอง1เงินกับ1ทองแดงซึ่งน่าจะได้อีกก็ ไม่เป็นไรครับ ถ้าได้มากๆไปแล้วเดี๋ยวโตเกียวเกมลำบาก นะฮะถือว่า4เหรียญก็โอเคครับ
ครับพูดถึงตอนนี้ในเรื่องของยอดรางวัลอัดฉีดนะตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าเฉพาะในส่วนของนักกีฬาแล้วก็สมาคมเองรวมๆแล้วเนี่ยประมาณกว่า100ล้านบาททีเดียวตอนนี้มีการจัดสรรหรือว่าอะไรยังไงบ้างเพราะว่าตรงนี้มีส่วนที่มีคนหลายๆคนเป็นห่วงเหมือนกันในเรื่องเงินรางวัลอัดฉีดตรงนี้
คืองี้ฮะเงินรางวัลหลักฉีดเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกคือเงินที่ได้มาจากรัฐบาล
ครับ
นักกีฬาเนี่ยเขาได้มา100 บาทเนี่ย นักกีฬาก็จะได้ เงินรางวัลนี้ไปอยู่ ประมาณอยู่85 บาท นะฮะ5 บาทเนี่ย 5% เนี่ยจะไปอยู่ในกองทุนของเขาเอง
ครับ
อีก 10% เนี่ยก็จะแบ่งสรรปันส่วนผู้ที่ ไม่ได้เหรียญแต่ว่าไปช่วย qualify
อืม
ไอ้นี่เป็นทุกครั้งมาเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนนักกีฬาจะไปให้กับทางสโมสรต้นสังกัดเดิมเนี่ย ก็ให้ได้ไม่เกิน 10%
อืม
นะเราทำสัญญากับสโมสรต้นสังกัดหมดเรียบร้อย ส่วนเงินที่สมาคมได้มา 30% นะฮะ สมาคมก็จะคืนให้ต้นสังกัดเนี่ย
อืม
1 ใน 3 ส่วน
ครับ
ก็หมายความว่าต้นสังกัดถ้าได้มาอยู่3 ล้านต้นสังกัดก็เอาไป10เอาไปล้านหนึ่งเอาไปนี่คือการที่จะช่วยสร้างนักกีฬาใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือสิ่งที่เราวางระบบไว้ส่วนเรื่องของ 20% ของโค้ชนั้น ก็มีการแบ่งระหว่างโค้ชไทยกับโค้ชต่างประเทศ ซึ่งคงจะต้องมานั่งปรึกษาเลยกันอีกทีนะแต่ก่อนนี้ตอนโค้ชจีนอยู่เนี่ย นักกีฬาไอ้โค้ชไทยจะได้ 10% โค้ชจีนก็ได้ 10% ตอนนี้โค้ชจีนไม่ได้มาเกี่ยวข้องตรงนี้ นะฮะ เราได้โค้ชอิหร่านมาซึ่งคงจะ ได้ไม่ถึงที่เพราะว่าอิหร่านมาสร้างพละกำลัง แต่ว่าเรื่องเทคนิคเป็นเรื่องโค้ชไทย
อืม
นั้นอาจจะ อิหร่านอาจจะไป 5% แล้วก็โค้ชไทยเอามา 15% ต่างๆทั้งหลายแหล่นี่ซึ่งกรรมการบริหารคงจะนั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนั่นคือการแบ่งเงินที่แฟร์ๆถ้าว่าใครบริจาคเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ว่าจะทำอย่างไรกับเงินที่มีอยู่นั้นนะ
อืม ครับ
เงินที่ได้มาจากการบริจาคนั้นเป็นของนักกีฬาทั้งหมดไม่เกี่ยว
แยกส่วนกันนะ
แยกส่วนกันนะแต่ถ้าหากว่านักกีฬาจะไป เป็นพรีเซนเตอร์นะครับหรือจะไปเป็น แม่นางแบบนายแบบต่างแล้วแหละเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะยังครับเส
เป็นงี้ฮะมันอยู่มี2ประเด็น ถ้าต่อโดยตรงสมาคม
อือฮึ
หมายความว่าไม่มีนายหน้า
อ๋อ
นะไม่มีนายหน้า นักกีฬากับทางสมาคมก็แบ่งคนละครึ่ง นะแต่ถ้าหากว่าใครไปหามาให้ คนหามาให้ 20% ที่เหลือนักกีฬาก็เอาไป
ครับ
40 สมาคมมา 40 แฟร์กันทุกฝ่าย
ครับ
นะเอามา
ตอนนี้มีเยอะไหมฮะ
ก็กำลังเริ่มเข้ามาแต่สมมติว่าถ้าหากว่าเขาให้เจาะจงให้นักกีฬาเลยนะครับนักกีฬาเอาไปหมด สมาคมไม่เกี่ยวข้องในวงเงินที่ส่วนเกินจากที่รัฐบาลให้ สมาคมไม่เข้าไปแตะต้องตรงนี้มานะฮะ
จบจากที่ไปที่มาของการที่มาประสบความสำเร็จตอนนี้แล้วเราจะไปเริ่มต้นกันที่นักกีฬาคนแรกกันก่อนดีกว่าเป็นน้องแนน สาวจากชุมพรคนนี้เมื่อวานนี่คุณแม่นี่มีเอาทุเรียนหมอนทองมาต้อนรับถึงสนามบินสุวรรณภูมินี่หึงกันทั้งสนามเลยนะ เป็นยังไงบ้างคนแรกกดดันไหม
ทุเรียนฮะ
เปิดหัวมา
มีความกดดันอยู่มากเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เรา คนแรกแล้วเหมือนกับมีได้ยินมาแบบว่า ถ้าเราเปิดดีทุกคนก็จะดีแล้วถ้าเราก็คิดว่าแล้วถ้าเราไม่ดีล่ะ ทุกคนจะไม่ดีตามไหมมันเครียดนะคิดมาก แต่ว่าก็ต้องควบคุมสติตัวเองตลอด ต้องใช้สมาธิสูง ต้องฝึกจิตวิทยาเพื่อ กั้นทุกๆอย่างออกจากความคิดเราไม่นั้นมันจะทำให้เราวอกแวกแล้วก็ แบบไม่มีสมาธิในการแข่งขันค่ะ
การที่ไม่มีจีนทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นไหมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ก็ในความคิดหนูคือ ไม่ว่าจะมีจีนหรือไม่มีจีน หนูก็จะทำเต็มที่แล้วก็ทำสถิติที่เรา มีมาอย่างเงี้ยทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เราทำเต็มที่ของมันแล้วค่ะ
การที่มีโค้ชรุ่นเดียวกันอะรุ่น 48 เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าหุ่นตอนนี้อาจจะ เป็นบวกหรือว่าเป็นรุ่น 58 เนี่ยช่วยได้เยอะไหมสำหรับการที่มีโค้ชในรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเทคนิคอะไรแท็กติกต่างๆ
ใช่ค่ะ โค้ชอาลี ดีมากค่ะ เหมือนกับคอยอยู่ข้างๆตลอด เหมือนหลังเวทีอย่างเงี้ยหนูแบบว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าหนูนิ่ง หนูมีสมาธิ แต่ว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ ข้างในอ่ะมันตื่นเต้นจนแบบมันควบคุมตัวเองจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย จน บอกโค้ชว่า
สนามบินพาณิชย์
ขอจับมือได้ไหม ให้เหมือนแบบให้ขอความอบอุ่นจากโค้ชอาลีบอกว่าหนูไม่ไหวแบบหนูตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แกก็คอยอยู่ข้างๆคอยควบคุมสติไว้ตลอดค่ะ
ครับเมื่อสักครู่ได้คุยกับน้องแนนไปแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งฮีโร่เหรียญทองยกน้ำหนักของเรานะครับ คนนี้อยู่ในรุ่นของ 58 กิโลกรัมหญิงกันบ้างนะครับ สาวน้อยอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากนะครับ น้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ รู้สึกว่าจะต้องไปแข่งขันในรุ่นเดียวกับไอดอลของตัวเอง ที่โอ้โหนอกจากจะคลุกคลีกันในแคมป์แล้วเนี่ยยังต้องมา สู้กันเองรู้สึกยังไงมั่ง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ ได้แข่งรุ่นเดียวกับพี่ค่ะ ก็ ส่งสองคนก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
แล้วตอนที่เราได้เหรียญแล้วเนี่ยทางแต้วได้มาแสดงความดีใจว่ายังไงกับเราบ้างฮะ
ก็ มาดีใจมากอดอะไรประมาณนี้ก็ พี่เขาก็มาดีใจกับเราด้วยค่ะ ที่เราได้เหรียญทอง
ความสัมพันธ์ในแคมป์ระหว่างฝ้ายกับแต้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นพี่น้องค่ะ ก็เป็นพี่ที่น่ารักอะค่ะ
เห็นบอกว่ามีเขินพี่เขาด้วย
ก็มีเขินนะคะ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่น่าจับตามองครับอายุยังน้อยนะครับฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชครับผม
นี่ตอนแข่งก็ให้ฉายากันทางบ้านเขาเรียกว่าน้องมะลิตอนนั้นมีมัดกัน3จุกใช่ไหมจะเห็นตอนที่เขาดีใจอะไรอย่างเงี้ย มีหลายชื่อเลยฉายามีอะไรบ้างตอนที่เขาให้กันเนี่ย
ก็มี น้องปอบสามจุกบ้าง
ปอบ3จุกเลยเหรอ
<laughs> น้องมะลิบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปอบ3จุกทำไมอ่ะ
ก็แต่ก่อนเขาชอบเรียกหนูว่าปอบ
หนูนี่คือใครเป็นคนเรียกใครเป็นคนตั้งคนแรก
ตั้งแต่อยู่ในกีฬาแล้วค่ะ ก็มีพวกอาจารย์พวกเพื่อนๆอะไรเนี่ยค่ะเรียก
โอ้เรียกขนาดนี้เลยให้เกียรติมากเลยนะ
ตอนนี้เป็นน้องนาจาแล้ว
อ๋อเป็นน้องนาจาใช่ไหมตอนนี้ฉายาใหม่ อ่ะไหนๆพูดถึงรุ่น58แล้วคนต่อมาคือคนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังเหรียญทองแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถคว้าเหรียญเงินแต่ว่าสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกครับนักกีฬาไทยที่สามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกเกม2สมัยได้สำเร็จน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วเป็นยังไงจอมพลังสาวจากขอนแก่น
ก็
พอใจกับผลงานของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
พอใจค่ะ จริงๆแล้ว แต้วรู้สึก ดีใจมากๆที่ตัวเองได้ก้าวมาถึงจุดนี้อีกครั้งใช่ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แต้วสลับรุ่น 63 58 เนี่ยและช่วงนั้นต้องยอมรับว่าผลงานยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ค่ะ
สุดท้ายกลับมารุ่น 58 เป็นยังไงบ้าง
ก็ น่าจะเป็นสรีระแล้วก็รูปร่างเราด้วยเพราะว่าอยู่รุ่น63นี่คือ อยู่มาตั้งแต่ เสร็จโอลิมปิก4ปีที่แล้วแล้วก็กินมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่รุ่น63ไปแข่งที่ไหนก็คือเหมือนสถิติแบบไม่ค่อยสู้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองแบบ ลดลงมาอยู่รุ่นเดิมของตัวเอง
อนาคตกับทีมชาติแต้วมองไว้ยังไง จะเล่นต่อนานแค่ไหนโอลิมปิกครั้งหน้าอีก4ปีญี่ปุ่นไหวไหม
โอลิมปิกอีก4ปีอ่ะตอนนี้ต้องบอกไม่ได้ใช่เพราะว่าตอนนี้คือดูร่างกายสภาพร่างกายตัวเองก่อน ว่าจะถึงขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะใช่
เพราะอยู่ที่ริโอได้ข่าวว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่ฮอตมากๆมีคนมาขอถ่ายรูปโดยเฉพาะสาวๆนี่เยอะแยะ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
จริงเหรอ เห็นเขาลือกันให้ทั่วเลยว่าแต้วเนี่ยสาวๆเยอะมาก
ไม่มี
ไม่มีเสียงสูงนะ
ไม่มี
ไม่มีเสียงสูง
ไม่มีเลย
ไม่มีจริงๆเหรอ
ใช่ไม่มี
จริงๆนะไม่งั้นเดี๋ยวสาวที่เชียงใหม่เขาจะว่าเอาใช่ไหม
เย้ย
ประเด็นอีกอันหนึ่งที่ต้องถามแต้วเลยที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เขาอยากรู้ว่าทำไมครั้งสุดท้ายแต้วถึงไม่ยก เพราะถ้าเกิดยกตอนแรก139เราอาจจะแซงฝ้ายขึ้นไปเป็นเหรียญทองก็เป็นไปได้เหตุผลอะไรที่ตรงนี้เราไม่ยก
ครั้งสุด เหตุผลอะไรที่ไม่ยกตอนนี้ณตอนนั้นคือ เต้าไม่รู้เพราะว่าเต้าเป็นนักกีฬาหนึ่งมีหน้าที่ยกแล้วก็มีหน้าที่แข่งอย่างเดียว
อืม อืมอืม
ทางพ่อเสกับแม่บุตรทางสมาคมเนี่ยเขาจะวางแผนไว้ใช่ค่ะวางแผนไว้กับสตาฟโค้ชอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอถึงวันจุดนั้นอ่ะคือ น้องได้เหรียญไม่รู้ว่าใครได้เหรียญอ่ะ
อืม อืม
แต่คือแบบกระโดดกอดกับน้องแหละ
อืม
ดีใจที่แบบเราเป็นหนึ่งเดียว ธงชาติ2ผืน เอารวมกันคือ1ผืนผืนใหญ่ๆใครได้เหรียญคือ เต้าดีใจละเต้าไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหรียญคือ ความคิดเต้าคือ มาก้าวถึงจุดเนี้ยคือเต้าอยากติด1ใน3อยากประสบความสำเร็จอีกครั้งไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็ได้ใช่
เห็นกระแสไหม
เห็นค่ะ
ในโลกโซเชียลว่าเป็นประเด็นว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ยกครั้งสุดท้ายถ้ายกตัวเองก็น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เห็นใน โซเชียล ก็ตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันว่าทำไมแต่ในใจคือ เราไม่ได้คิดว่าเราต้องยกครั้งที่3จะได้เหรียญทองแย่งกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
เพราะว่านาทีนั้นคือไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่จริงๆพ่อเสกเขาก็ห่วงสุขภาพเราด้วยห่วงร่างกายเราด้วยว่ากลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าสมาคมยกน้ำหนักเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาคมที่มีกฎระเบียบที่เข้มงวดโดยเฉพาะในเรื่องของโทรศัพท์มือถือ ไปแข่งขันเนี่ยนักกีฬาแทบจะไม่มีใครได้ใช้โทรศัพท์มือถือยกเว้นก่อนแข่งใช่ไหมที่จะโทรไปหาพ่อแม่ได้
ก่อนแข่งก็ไม่ได้โทร
ไม่ได้โทรด้วย
ใช่ใช่
นอกจากหลังแข่งได้เหรียญแล้วถึงจะได้โทร
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาแล้วก็ได้ข่าวว่าตอนที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเห็นเสบอกว่าเวลาไปทานข้าวนี่ต้องเดินเข้าแถวด้วยใช่ไหม
คือ วินัยเนี่ย คือศีลอย่าง
ครับ
ศีลสมาธิปัญญาศีลคือวินัย ถ้าหากว่าเราสร้างวินัยให้เข้มแข็งเนี่ย คู่ต่อสู้จะเริ่มกลัว
อืมครับ
อันนี้เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เราเคยไปแข่งขันซีเกมที่ปาเลมบัง
ครับ
นักกีฬาเราเดินเข้าแถวเลย15 คน
อืม
อินโดนีเซียได้กลัวเลย แล้วเราก็น็อกอินโดนีเซีย คาปาเลมบังเลย
ครับ
นะฮะมาถึงครั้งนี้เหมือนกันนะฮะ บรรดาคู่ต่อสู้ที่เจอเราเนี่ยเดินไปแถวไปเนี่ย มันเกิดความกลัวนะดังนั้นการต่อสู้เนี่ยมันต่อสู้ไม่ใช่บนเวทีเดียวมันต่อสู้ตั้งแต่นอกเวทีมาสนามซ้อมแล้วมาสนามวอร์มแล้วมาสนามแข่ง อันนี้คือการต่อสู้แล้วเมื่อเราเดินไปแถวเนี่ยคู่สู้มันเริ่มมองแล้ว
อืม
เอ๊ะ มาแบบไหนวินัยแบบนี้มันน่ามาพอไหมแล้วพอดีเราซ้อมดีขึ้นมาเนี่ยเกิดความกลัว ไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็เราต้องการให้น้องเนี่ยเป็นทีม นั้นดังนั้นในแคมป์เดินตลอดฮะเดินเข้าแถวตลอด นะ
อืม
จากหล่อหนึ่งครับมาคุยกับหล่อสองกันบ้างคนนี้เป็นหนุ่มน้อยจากจังหวัดสุรินทร์เหรียญทองแดงในรุ่น 56 กิโลกรัมชายเจ้าดุยสินเพชรกรวยทองครับหนุ่มหล่อแบบนี้ต้องถามเจ้าดุยก่อนครับว่า ตอนแรกแนนยกแล้วก็คว้าเหรียญทองเป็นคนแรกกับทัพนักกีฬายกหนักไทยมาถึงดุยยกต่อจากแนนตรงนี้แนนเป็นกำลังใจกับดุยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เป็นกำลังใจมากนะครับที่พี่แนนได้เหรียญก็ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับก็ จะทำให้เพื่อประเทศชาติเพื่อ ครอบครัวนะครับ
ครับแล้วก็ส่วนตัวพอใจไหมครับกับเหรียญทองแดงที่ได้มาครับ
ก็พอใจมากครับที่ไปแย่งเหรียญกับเวียดนามได้ครับก็ส่วน สองคนนั้นก็จะเป็นจีนกับเกาหลีเหนือนี่ก็เขาก็เป็นแชมป์โลกทั้งสองคนครับ
ครับอีกข่าวหนึ่งที่ต้องบอกว่า เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แฟนกีฬาชาวไทยอยากจะทราบนะครับก็เราทราบกันแล้วว่าเราเสียคุณยายของดุยไปอยากทราบว่าดุยรู้เรื่องราวนี้เมื่อไหร่ครับ
ก็หลังจากแข่งเสร็จก็กลับไปถึงห้องครับก็เปิด Facebook ดูก็เห็นข่าวครับ
ครับเรารู้สึกยังไงมั่ง
ก็รู้สึกเสียใจครับอึ้งไปสักพักหนึ่งครับแล้วก็น้ำตาก็ไหล
จากตอนนี้ดุยมีแรงใจอยากจะทำอะไรเพิ่มเพื่อคุณยายไหมครับ
ก็อยากจะทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับก็ จะคิดถึงยายตลอดไป
ครับติดตามดุยได้ทาง Facebook Live นะครับนี่ก็ไลฟ์ทาง
ครับ
Facebook คุยกับแฟนๆอย่างต่อเนื่องเลยเช่นเดียวกับน้องแนนโสภิตาคนนี้ก็ไลฟ์เหมือนกันได้ข่าวว่าน้องฝ้ายก็ไลฟ์ด้วยติดตามนักยกน้ำหนักไทยผ่านทาง Facebook ของทุกคนเลย
นี่แหละวันนี้แหละวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ <laughs> จากวันนี้เป็นต้นไปว่าเสรู้ละ จบจากคนที่ได้เหรียญคราวนี้มาคนที่ไม่ได้เหรียญแต่ว่าทำผลงานได้ดี2คนบ้างคนแรกคือเจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงศ์คนนี้พลาดไปอย่างน่าเสียดายที่4 2สมัยละ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
4 ปีที่แล้ว เราเสียใจกับ เหรียญรางวัลใช่ไหมครับก็เราก็มาปรับตัวเองใหม่ปรับแนวคิดตัวเองใหม่
ครับ
ตั้งความหวังของตัวเองไว้แล้วก็มีความฝันของตัวเอง ครับแล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้มากๆแล้วก็ มาถึงที่ผ่านมาที่แข่งก็ไม่ได้แบบว่าจะซีเรียสอะไรมากเพราะว่าตัวเองเตรียมตัวมาดี
ครับ
ก็ได้ที่ 4ก็โอเคแล้วครับ
การที่โค้ชคู่ใจเราโค้ชตันเนี่ยพี่ตันนะเฉลิมพลมวยมั่นโค้ชโคราชเนี่ยไม่ได้ไปมีผลกับจิตใจเราบ้างไหม
ไม่มีครับคือแกจะให้กำลังใจอยู่แล้วคือ แบบว่าโค้ชทุกคนก็ให้กำลังใจทุกคนเพราะว่า เราแบบ
อย่าร้องดิ
ไม่ได้ลองครับ ก็แบบว่าเราแบบ ควรจะมีสมาธิกับตัวเองให้มากกับการแข่ง ครับผม
ครับ อีกหนึ่งคน เจ้าบอมบอดี้สแลมคนนี้ ไม่ใช่บอมสลัดสุ่มประดิษฐ์
ครับ
เป็นไงก่อนแข่งเห็นได้ข่าวว่ามีเพื่อนเอาหมวกแก๊ปที่มีลายเซ็นของพี่ตูนบอดี้สแลมมาให้เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์แค่ไหน
ก็ดีใจครับไม่คิดก็อยากจริงๆอยากเจอตัวจริงมานานมากแล้วแต่ก็ไม่เคยได้เจอครับ
และผลงานในการแข่งขัน
ผลงาน
ชวดเหรียญทองแดงไปเพียงแค่2 กิโลกรัมเท่านั้น
ครับ ก็วันที่แข่งผม ไม่ได้รู้เลยว่าน้ำหนักเหล็กที่ยกต้องยกเท่าไหร่ ก็ยกอยู่ตอนนั้นยกอยู่แล้วเราได้ที่เท่าไหร่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยฮะตอนนั้นคือจะยกอย่างเดียวจะขึ้นไปยกบนเวทีอย่างเดียว แล้วพอยกเสร็จแล้วก็มาลุ้นเหรียญทองแดงก็ยังงงๆอยู่ฮะ ก็ยก
ยกแบบงงๆ
ฮะเพราะว่าผมไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาที่เท่าไหร่ฮะ ก็ไปยกก็ดีครับทำลายสถิติของตัวเองไปก็เยอะท่านี้ผมก็คิดว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับ
กดดันไหมมีคุณลุงเป็นอดีตเหรียญเงินเอเชียนเกมประเสริฐสุ่มประดิษฐ์อย่างเงี้ยคุณพ่อก็เป็นอดีตทีมชาติด้วยเราต้องมาแข่งในยุคตรงนี้
ก็ไม่กดดันนะครับ ก็ก่อนไปแข่งก็ ทำตัว ทำสมาธิมาดีแล้วครับ ก่อนแข่งก็ ทำสมาธิ ตื่นเช้ามาอะไรก็ปกติไม่กดดันอะไร
เพราะว่าได้ข่าวจากทางบราซิลล่าสุดมีกรรมการเขาส่งมาบอกครับว่าเส มีกรรมการหลายคนที่ชมบอมในเรื่องของสรีระร่างกายแล้วก็รวมถึงตอนเวลายกเราจะเห็นได้ว่าคนอื่นเครียดหมดแต่ตาคนนี้ยิ้มไปยกไปมีความสุขมากติดทั้ง 6 ลิฟต์เลย
ครับ ครับ
บอกว่าอนาคตต่อไปถ้าเกิดว่าปั้นดีๆมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญโอลิมปิกเกมด้วย นะ
ครับแน่นอนครับ
<laughs> มั่นใจด้วย
<laughs> มั่นใจมาก
มั่นใจด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของน้องๆทุกคนแต่ปิดท้ายนิดนึงให้โค้ชพูดหน่อยดีกว่าเจ้าแม่คิตตี้ของเราว่าเป็นยังไงบ้างกับการทำหน้าที่ในครั้งนี้เหมือนจะเป็นเต็มตัวแล้วล่ะสำหรับโค้ชใหญ่เลยก็ว่าได้
ก็ต้องขอบคุณสมาคม ขอบคุณพ่อเสแม่บุตรที่ให้โอกาสอาลี จริง ๆ แล้วอาลีทำงานตรงนี้คนเดียวไม่ได้ ยังมีทีม ของผู้ฝึกสอนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆอีกหลายคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ออสหรือว่าจะเป็นพี่เอหรือว่าจะเป็นโค้ชตันโค้ชมัด
ครับ
คือทุกคนมีส่วนร่วมทำให้น้องๆประสบความสำเร็จในวันนี้ ถึงแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ แต่พวกเราก็ภูมิใจ ในการทำหน้าที่ของน้องๆ แล้วก็เห็นน้องๆประสบความสำเร็จ อันนี้เราก็หายเหนื่อยค่ะ
ครับเพราะจริงๆหลังเวทีเราจะเห็นว่ามีคุณบุตรบุษบายอดบางเตยนายกสมาคมไปช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงๆตอนแรกจะมาแต่ว่าเหมือนไม่สบายใช่ไหมครับเสตอนนี้ ก็ต้องกลับไปรักษาตัวอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นกำลังใจให้หายเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยนะครับเป็นเกียรติอย่างมากแล้วก็ขออวยพรให้สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนั้นปลุกปั้นนักกีฬายกน้ำหนักแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนับต่อไปจากนี้นะครับวันนี้ผมนรินทร์พัฒน์บุญยรพันธ์คุณสาเรศลิ่มกรมงคลและทีมนักกีฬาและสตาฟของยกน้ำหนักขอลาไปก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว เอาอันนี้ด้วย
นี่ให้ส่วนตัวใช่ไหม นี่ให้ส่วนตัวหรือให้เลย
เออ